ภพ เดี๋ยวเย็นนี้ช่วยยกกระสอบข้าวสารไปไว้หลังครัววัดหน่อยนะ ดารินกระซิบ ได้ได้ เดี๋ยวซ้อนท้ายรถลุงไว้ก่อน เย็นย่ำ งานลงแขกเสร็จ ผู้คนทยอยกลับบ้าน พร้อมเสียงบอกลา ลุงป้าหลายคนหันมาขอบคุณพ่อบุญมา ดารินยกปิ่นโตขึ้นบันไดเรือน ส่วนพงภพยกกระสอบรำข้าวนี้ขึ้นตามอย่างไม่บ่น ภพ ไปกินข้าวก่อนลูก เดี๋ยวค่อยไปวัดอีกที ครับแม่ แต่ก่อนที่ทั้งหมดจะได้ล้อมวงกินข้าว พิชิตก็คว้ากระเป๋าเอกสาร พ่อครับ ถ้าพร้อมไปวัดเลยไหม เดี๋ยวผมสรุปรายชื่อผู้บริจาคให้ เสร็จไวบ้านเราได้หน้า ใช่ค่ะพ่อ ไปเลยไปเลย มัทุรสพูดขึ้น ดารินเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดว่า พ่อคะ กินข้าวก่อนก็ได้ เออเออ ไปกินก่อนก็ได้ พ่อครับ งานวัดมันไม่รอเรา พ่อเป็นผู้ใหญ่ของบ้าน ถ้าทำอะไรให้ทานใครๆเขาก็จะศรัทธา งั้นก็ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาค่อยกิน ดารินหันไปสบตาพงภพ แววตากังวล พงภพยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรหรอก อดข้าวมื้อหนึ่งก็ไม่ตายหรอก เขาว่าแล้วหยิบขวดน้ำกับผ้าขาวม้าตามพ่อตาไป ที่ศาลาวัด พิชิตเดินฉับๆไปหาหลวงพ่อ ยกมือไหว้พร้อมร่ายรายงานอย่างคล่องแคล่ว หลวงพ่อครับ วันนี้มีคนตั้งใจทำบุญเยอะมาก ผมจะรวบรวมยอดไว้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพิมพ์ใบเสร็จให้ทุกคนนะครับ เออเออ ดี แต่ของวัดก็ของวัดนะ อย่าให้ใครหยิบเอาออกไปง่ายๆ หลวงพ่อเตือนด้วยน้ำเสียงใจดี ได้ครับ ผมจะดูแลอย่างดี ระหว่างกำลังเขียนรายชื่อ ก็มีเสียงน้ำหยดจากหลังครัววัด พงภพชะงัก เอ้า เมื่อเช้ายังไม่รั่วแล้วนี่ เขาวิ่งไปดู เห็นอีกก๊อกหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไปแตก อาจเพราะแรงดันจากถังสูง เขาถอดเกลียวและหาผ้าเก่าๆมาหุ้มและขันแน่นไว้ชั่วคราว ไม่ต้องห่วงนะครับหลวงพ่อ พรุ่งนี้ผมจะซื้อยางรองใหม่มาเปลี่ยนให้ พิชิตเหลือบตาขึ้นจากบัญชี ชั่ววูบที่รอยยิ้มผ่อนลง กลายเป็นสีหน้าเฉยชา ก่อนจะกลับมาเป็นยิ้มอ่อนตามเดิม เขาหันไปพึมพำกับพ่อบุญมา คนเงียบๆอย่างภพนี่แหละ บางทีก็ต้องระวังนะพ่อ เขาไม่ค่อยพูด แต่คิดอะไรในใจเราก็ไม่รู้ ตอนบ่ายก็เถียงผมเรื่องเก็บของในรถด้วย เดี๋ยวของหายแล้วใครจะรับผิดชอบ อืม นั่นแหละ พ่อบุญมานิ่ง พยักหน้าช้าๆ แม่สายทองที่ยืนหอบถุงข้าวคั่วอยู่ หันไปทางดาริน ภพเถียงเขาจริงๆไหมลูก ก็เขาบอกให้เอาของวัดไปเก็บในรถนะจ๊ะ พบว่าให้อยู่ที่วัดก็ดีแล้ว มันไม่ควรเอาออกไป